การเงินฮาลาลไม่ใช่เพียงรายได้ที่ถูกต้อง แต่มันคืออาหารของหัวใจ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลาม อะลาอัชรอฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลิฮิ วะศอฮบิฮิ อัจมาอีนขอความรัก ความเมตตา จากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบแด่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสาวเซอานีบุญมาศ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า จากโรงเรียนมุสลิมสันติธรรมมูลนิธิ อิสลามชี้แนวทางสร้างปากท้อง ไม่ล่อลวง ไม่ครอบครองด้วยสิ่งห้าม ฮาลาลไซคือทางที่งดงาม เลี้ยงชีพตามสุนนะไม่มืดมน ฮารอมไซแม้มากก็ลวงหลอก คือไฟนรกหยอกใจให้หลงไหล บาปจะลามถึงครอบครัวทั้งหัวใจ ชีวีไร้บารอกัตพังพินาศ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ในโลกยุคทุนนิยม ที่ผู้คนวัดคุณค่าของชีวิตด้วยตัวเลขในบัญชี ในยุคที่คำว่าความสำเร็จ หมายถึงบ้านหลังใหญ่ รถหรู และยอดกำไร แม้ต้องแลกมาด้วยการหลอกลวง การเอารัดเอาเปรียบ และทรัพย์สินที่ปะปนด้วยสิ่งต้องห้าม อิสลามยังคงยืนหยัดด้วยหลักการที่บริสุทธิ์ ยุติธรรม และยั่งยืน หลักการที่มุ่งสร้างมนุษย์ให้มั่นคงทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ นั่นคือริสกีที่ฮาลาล อาหารที่สะอาด รายได้ที่บริสุทธิ์ และทรัพย์สินที่ได้มาด้วยศรัทธา ความซื่อสัตย์ และการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ เพราะทรัพย์ฮาลาลมิใช่แค่สิ่งที่เรานำเข้าบ้าน แต่มันคือสิ่งที่เราหย่อนลงสู่หัวใจของลูกหลาน คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงสายเลือดของคนทั้งครอบครัว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงตรัสไว้ในสุเราะห์อัลบากอเราะห์ อายะห์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานู กุลูมินฏอยยิบาติมารอซักนากุม วัชกุรูลิลลาฮิ ความว่า โอ้บรรดาผู้ศรัทธา จงบริจาคสิ่งที่ดีงาม ที่เราได้ให้เป็นปัจจัยยังชีพ แก่พวกเจ้า และจงขอบคุณอัลลอฮ์เถิด อิสลามไม่ได้เพียงสั่งให้เราเชื่อในพระเจ้า แต่ยังสั่งให้เราหาเลี้ยงชีพ ด้วยความสะอาด เพราะริสกีที่ฮาลาลนั้น คือแบบฝึกหัดของผู้ที่ตักวา ผู้ใดรักษาทรัพย์ให้ฮาลาลได้ เขาย่อมรักษาหัวใจให้สะอาดได้เช่นกัน แต่ในทางตรงกันข้าม ฮารอมทางการเงิน คือทางที่จะนำไปสู่ความพินาศ แม้ดูเหมือนร่ำรวยในวันนี้ แต่มันคือทรัพย์ที่อัลลอฮ์ไม่ประทานบารอกะห์ให้แม้สักเศษเสี้ยว บ้านที่สร้างด้วยทรัพย์ฮารอมอาจหรูหราแต่ไร้ความสงบ ลูกที่เติบโตด้วยทรัพย์ฮารอมอาจเกร่งกล้าแต่ขาดความนอบน้อมต่ออัลลอฮ์อย่าคิดว่าเรื่องนี้เป็นแค่เรื่องส่วนตัว เพราะทรัพย์ของเราคือฟันเฟืองหนึ่งในระบบของประชาชาติ ความบริสุทธิ์ของรายได้คือเสาหลักของสังคมอิสลามที่มั่นคง อัลลอฮ์ตรัสอย่างหนักแน่นต่อผู้ที่ไม่ละเว้นริบาในสุเราะห์อัลบากอเราะห์อายะห์ที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าว่า ฟะอิลลัมตัฟอะลูฟะซะนูบิฮัรบิมมินัลลอฮิวะรอซูลิฮี ความว่าหากพวกเจ้าไม่ละเว้นริบาก็จงเตรียมตัวรับการทำสงครามจากอัลลอฮ์และรอซูลเถิด การเงินฮาลาลมิใช่เพียงรายได้ที่ถูกต้อง แต่มันคืออาหารของหัวใจ มันสร้างอีหม่านที่หนักแน่น มันเติมเต็มจิตวิญญาณด้วยบารอกะห์มันทำให้เราสุขสงบ แม้ไม่มีมาก แต่มากพอสำหรับการผ่านพบพระองค์ ฮาลาลอาจยากในโลกนี้ แต่คือบารอกะห์ในโลกหน้า ฮาลาลอาจดูเล็ก แต่คือเมล็ดพันธุ์แห่งอัลญันนะห์ ฮาลาลอาจไม่ทำให้รวยทันใจ แต่มันสร้างชีวิตที่ยั่งยืนในหนทางของพระเจ้า ขอพี่น้องยึดมั่นในหนทาง ฮาลาลสร้างศักดิ์ศรีไม่หลงผิด แม้เส้นทางอาจช้ากว่าที่คิด แต่อัลลอฮ์ทรงอุทิศผลตอบแทน ขออย่าเอาทรัพย์สินมาแลกบาป อย่าให้บาปลวงใจจนใจเกร็ง ทรัพย์สะอาดแม้เพียงพอก็จำเริญ ดีกว่ากองเงินที่เผาใจให้มอดมลาย จงยืนหยัดแม้ใครไม่เข้าใจ แต่อัลลอฮ์เห็นใจทุกทางสาย ฮาลาลคือแสงธรรมไม่เสื่อมคลาย สู่เป้าหมายญันนะห์ที่ถาวร วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Shabba.